สลามทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ห้องเรียนคณิตคิดเร็วชั้นป.1 ฝึกคิดเลขเร็วข้อละ 3 วินาที ชุดที่ 1 การบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 9 ข้อ 1 7 บวก 2 เท่ากับ 9 ข้อ 2 3 บวก 7 เท่ากับ 10 ข้อ 3 9 บวก 5 เท่ากับ 14 ข้อ 4 6 บวก 8 เท่ากับ 14 ข้อ 5 7 บวก 5 เท่ากับ 12 ข้อ 6 0 บวก 15 เท่ากับ 15 ข้อ 7 18 บวก 2 เท่ากับ 20 ข้อ 8 11 บวก 8 เท่ากับ 19 ข้อ 9 5 บวก 3 บวก 7 เท่ากับ 15 ข้อ 10 12 บวก 8 เท่ากับ 20 ชุดที่ 2 การบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 20 ข้อ 1 6 บวก 3 เท่ากับ 9 ข้อ 2 4 บวก 6 เท่ากับ 10 ข้อ 3 8 บวก 5 เท่ากับ 13 ข้อ 4 11 บวก 6 เท่ากับ 17 ข้อ 5 17 บวก 0 เท่ากับ 17 ข้อ 6 16 บวก 4 เท่ากับ 20 ข้อ 7 16 บวก 0 เท่ากับ 16 ข้อ 8 4 บวก 16 เท่ากับ 20 ข้อ 9 6 บวก 3 บวก 4 เท่ากับ 13 ข้อ 10 2 บวก 9 เท่ากับ 11 ชุดที่ 3 การบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 20 ข้อ 1 5 บวก 4 เท่ากับ 9 ข้อ 2 17 บวก 0 เท่ากับ 17 ข้อ 3 5 บวก 9 เท่ากับ 14 ข้อ 4 3 บวก 8 เท่ากับ 11 ข้อ 5 17 บวก 1 เท่ากับ 18 ข้อ 6 8 บวก 3 เท่ากับ 11 ข้อ 7 2 บวก 14 เท่ากับ 16 ข้อ 8 12 บวก 6 เท่ากับ 18 ข้อ 9 1 บวก 6 บวก 9 เท่ากับ 16 ข้อ 10 6 บวก 9 เท่ากับ 15 ชุดที่ 4 การบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 20 ข้อ 1 1 บวก 8 เท่ากับ 9 ข้อ 2 8 บวก 4 เท่ากับ 12 ข้อ 3 7 บวก 5 เท่ากับ 12 ข้อ 4 0 บวก 14 เท่ากับ 14 ข้อ 5 14 บวก 6 เท่ากับ 20 ข้อ 6 16 บวก 3 เท่ากับ 19 ข้อ 7 8 บวก 11 เท่ากับ 19 ข้อ 8 15 บวก 0 เท่ากับ 15 ข้อ 9 7 บวก 2 บวก 3 เท่ากับ 12 ข้อ 10 14 บวก 2 เท่ากับ 16 ชุดที่ 5 การบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 20 ข้อ 1 8 บวก 1 เท่ากับ 9 ข้อ 2 9 บวก 4 เท่ากับ 13 ข้อ 3 10 บวก 7 เท่ากับ 17 ข้อ 4 1 บวก 17 เท่ากับ 18 ข้อ 5 12 บวก 5 เท่ากับ 17 ข้อ 6 19 บวก 0 เท่ากับ 19 ข้อ 7 4 บวก 13 เท่ากับ 17 ข้อ 8 4 บวก 4 เท่ากับ 8 ข้อ 9 8 บวก 2 บวก 8 เท่ากับ 18 ข้อ 10 6 บวก 9 เท่ากับ 15